ใหญ่เขา นะครับสมมติว่าในหมู่บ้านมีอยู่30ครัวเรือนไอ้10ครัวเรือนเนี่ยยากจนเกณฑ์รายได้ต่ำกว่าจปทเนี่ย30,000 บาทต่อคนต่อปีเราจะทำอย่างไร เวลาเราลงไปเนี่ยผมเห็นอย่างเวลาของงบประมาณยุทธศาสตร์มาเนี่ยอบรมที1,000 คนเนี่ยอย่างของพมจ.อบรม1,000 คนเลย ไม่รู้ว่ามาจากไหน นะครับ1,000 คนแต่บางทีเราไม่รู้ว่าคนที่มาอบรมเนี่ยเป็นคนที่จนจริงไหมมันจึงมีทั้งจนจริงกับจนปานกลาง เพราะฉะนั้นไอ้คนจนจริงๆต่ำกว่าเกณฑ์จปทเนี่ยมันอาจจะต้อง เหมือนกับเวลา ทางสาธารณสุขเวลาเขารักษาคนไข้คืออยู่ ICU อะไรต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่ไอ้กลุ่มอีก30ครัวเรือนไอ้20ครัวเรือนที่เกินรายได้จปทแล้วก็ดูแลแต่ดูแลแบบปานกลางไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาบางทีเราไม่ได้ดูตรงนี้ไงเพราะเวลา พัฒนาลงไปเนี่ยขับเคลื่อนลงไปเนี่ย บางทีเราจะมาวัดตอนปี56เนี่ยตอนมีนาเมษาเนี่ยว่าสามารถยกระดับรายได้ครัวเรือนขึ้นมาได้ไหมเนี่ยบางทีมันก็ต้อง เราก็ไม่มีตัวชี้วัดที่เป็นทางสถิติหรือทาง รูปธรรมที่สามารถจับต้องได้เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันนะเวลาวัดเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้70ก็ได้ นะครับ อาจจะได้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเรามีกระบวนการทำงานต่อเนื่อง มีงบประมาณมาแล้วก็ ลงไปพัฒนากลุ่มเป้าหมายตรงเนี่ย มันก็จะทำให้การขับเคลื่อนเข้าเป้าแล้วเวลาเราวัดเป้าหมายปลายปีเนี่ยมันก็ชัดเจนขึ้น ยกระดับรายได้ขึ้นสามารถที่จะ อะไรทำให้ครัวเรือนลดลง 70% นะครับให้มีรายได้เกินให้มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวทางพช.เขาจะได้นำเสนอในภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชิญมาประชุมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อน มาคิดว่าเราจะทำในชุมชนได้ อำเภอเองเนี่ย จริงๆเนี่ยเรามีสจพ.อำเภอแต่สจพ.อำเภอมีในอำเภอเวียงกะทาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยขับเคลื่อน ไม่ค่อยประชุมกันทุกอย่างมาลงที่จังหวัดสจพ.จังหวัดหมด ต่อไปนี้เนี่ยผมจะให้อำเภอเนี่ยขับเคลื่อนด้วย เหมือนของคปอ.เรื่อง สินค้าเกษตรที่ผ่านมานี่ประชุมอยู่ในจังหวัดเนี่ยแหละข้าวข้าวโพดเนี่ยแหละครับแต่อำเภอไม่ประชุมเลย พอไม่ประชุมปัญหาก็มารุมที่จังหวัดเวลาแก้ไขมันก็แก้ยากเพราะว่าทุกอย่างมารุมมาตุ้มจังหวัดถ้าอำเภอต่างๆได้มีการประชุมแก้ปัญหาเป็นรายอำเภอไปเนี่ยเราแก้ปัญหาส่วนน้อยได้ดีกว่ามาแก้ปัญหาส่วนรวมใหญ่ นะครับก็จะไม่มีปัญหาเพราะในปีนี้เนี่ยอย่างสินค้าเกษตรเนี่ยคปอ.เนี่ย ทางผู้ว่าก็สั่งให้อำเภอต้องประชุม ต้องติดตามผลต้องประเมินผล นะครับไม่ใช่ทุกอย่าง ปล่อยให้เป็นเรื่องของเกษตรจังหวัดแล้วก็ให้เกษตรจังหวัดรับเรื่องมาเสนอในส่วนของกลาง นายอำเภอ ไม่เข้ามาหรือเวลานายอำเภอจะเข้ามาประชุมมอบเกษตรอำเภอเข้ามาประชุมแทน อย่างวันเนี้ย นายอำเภอ ต้องมอบ ปลัดอำเภอไม่ใช่มอบพัฒนาการอำเภอ เพราะอันนี้เป็นในเรื่องของ การขับเคลื่อนในระดับอำเภอ และ ประชุมเสร็จกลับไปก็ไม่ได้รายงานนายอำเภออีกนายอำเภอก็ไม่ทราบว่ามันมีอย่างนี้เพราะเวลาบูรณาการแผนในระดับตำบลหมู่บ้านท้องถิ่นอำเภอเนี่ยมันไม่มีคนบูรณาการแผนเพราะฉะนั้นเวลางบประมาณลงไปเดี๋ยวมันก็ลงไปกระจัดกระจายมันก็ขึ้นอยู่ว่าฟังก์ชันอยากจะทำที่ไหนก็ทำ หรือมีเป้าหมายที่ไหนก็ทำไปมันไม่มีคนที่จะเป็นศูนย์กลางในระดับอำเภอ เหมือนประเทศเนี่ยถ้าส่งลงมาเนี่ยถ้าจังหวัดผู้ว่าไม่เป็นตัวศูนย์กลางในการบูรณาการเนี่ย เวลางบประมาณต่างคนก็ต่างทำต่างคนก็ต่างไปแรงงานก็ว่าของแรงงานไปเกษตรก็ว่าของเกษตรไป อุตสาหกรรมก็ว่าของอุตสาหกรรมไป เพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหามันก็ไม่ตรงจุดอยากจะให้ พวกเราคณะกรรมการเนี่ยเดี๋ยวลองคุยกันที่ว่า เราจะช่วยกันทำยังไงในการขับเคลื่อนตรงด้านนี้เนี่ยทางพช.ก็จะได้มาจับประเด็นได้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับและดีกับผู้ผมต้องขออนุญาตไปที่ด่านศุลกากรเชียงของต้องไปประชุมนะครับเรื่องด่านชายแดนท่านปลัดจังหวัดมีอะไรไหมครับเชิญท่านเชิญครับ
ผมขออนุญาตครับผมมีนิดเดียวครับ เรื่องแรกเรื่องที่ท่านประธาน ได้พูดถึงเรื่องการประชุม ศจพของอำเภอนะฮะผมขอเรียนสำหรับท่านพนักงานอำเภอที่มาประชุมแทนท่านนายอำเภอนะครับ ก็คงแบบที่ท่าน รองสุวิชาว่านะครับเพราะว่า บางครั้งนั้นนายอำเภอมอบมาประชุมนะครับคนที่มาประชุมกลับไปก็รู้แต่ตัวคนเดียวนะครับไม่เสนอนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานก็อาจจะ ไม่ต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญ ผมว่าหน่วยงานที่มีเจ้าหน้าที่ในระดับอำเภอนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการต่างๆนั้น ก็ต้อง บันทึกเสนอนายอำเภอนะครับว่าควรมีการประชุมเดือนต่อทุกเดือนหรือเดือนเว้นเดือนนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับนายอำเภอนั้น เป็นกรรมการเกือบทุกตำแหน่งนะครับที่มีคณะกรรมการในอำเภอนะครับตั้งแต่เรื่องการศึกษาสาธารณสุขนายอำเภอเป็นประธานหมดนะครับบางทีนายอำเภอก็ไม่ลืมไปบ้างนะครับแม้ตอนที่ผมเป็นนายอำเภอก็บางครั้งก็ลืมไปว่าเอ๊ะตัวเองเป็นกรรมการในชุดนี้ด้วยเหรอนะครับเพราะนั้นทางฝ่ายเลขาหรือที่มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับกรุณาบันทึกเสนอท่านนายอำเภอของท่านด้วยนะครับว่าควรมีการประชุมนะครับประชุมอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือเดือนเว้นเดือนก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะให้ ภารกิจนั้นได้ขับเคลื่อน ที่ผมพูดนี่หมายถึงทุกโครงการทุกเรื่องนะครับที่ทำงานในพื้นที่อำเภอนะครับมันจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่า นะครับเพราะว่ามีหลายครั้งนะครับตอนที่ผมเป็นนายอำเภอมีหลายครั้งมีหลายหน่วยงาน บอกท่านนายอำเภอช่วยประชุมกรรมการนี่หน่อย นะครับ แล้วผมก็ถามต่อแล้วจะให้ใครออกหนังสือก็บอกนายอำเภอสรุปก็คือให้นายอำเภอพิมพ์เองร่างเองทำนองนั้นนะครับซึ่ง มันเกินกว่าที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอเรียนถึงข้อเท็จจริงในทางปฏิบัติที่ทางท่านนายอำเภอแต่ละท่านนะครับ ในข้อสั่งการของท่านประธานในวันนี้ในวันประชุม นายอำเภอประจำเดือนผมก็จะได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมดูตัวเลขนะครับที่ท่านประธานสอบถามว่าครัวเรือนของจังหวัดพะเยาทั้งหมดมีเท่าไหร่มีประมาณ170,000นะครับ178,000นะครับ 178,377 ครัวเรือน เรามีคนที่ตกเกณฑ์จปฐอยู่ 2,398 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่มากนะครับประมาณนี้เราลดปริมาณคนจนลงได้นั้นผมว่าถ้าทำกันจริงๆไม่ยากนะถ้าทำจริงๆดูว่าจะทำหรือไม่กันเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่นะครับพื้นที่เดี๋ยวนี้เรามีทั้งบุคลากรมีทั้ง หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท้องถิ่น นะครับท้องถิ่นของแต่ละอำเภอนะครับแต่ละตำบลเรามีท้องถิ่นอยู่แล้วที่สามารถที่จะ เข้าไปดำเนินการได้นะครับขออนุญาต สมัยผมเป็นนายอำเภอพญาเม็งรายนะครับสมัยท่านผู้ว่าสุเมธแสงนิ่มนวล ท่านให้นายอำเภอแต่ละคนท่าน มีกำหนดเลยนะครับว่าอำเภอเนี้ยมีผู้ยากจนที่ตกเกณฑ์จปฐกี่ครัวเรือนให้อำเภอตั้งกรรมการแต่ละตำบล บอกว่าภายในปีหนึ่งครอบครัวที่ตกเกณฑ์จะต้องหายไป นะครับก็ระดมทุกภาคส่วนนะครับซึ่ง แม้แต่ผมเองก็ต้องลงไปทุกตำบลนะครับก็คิดว่าถ้าหากพวกเราช่วยกันจริงๆนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับผมขออนุญาตให้ความเห็นตรงนี้ครับผม
ภาพปัญหาการทำงานนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ท่านจะได้ช่วยกันขยายผลต่อนะครับลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันที่ว่าเราจะทำยังไงให้การขับเคลื่อนเนี่ย มันไปได้เป็นระบบนะครับแล้วก็เกิดผลทางปฏิบัติเป็นรูปธรรมให้ได้ผมฝากนิดเดียวท่านอย่างกพอเนี่ยถ้าประชุมกพอเนี่ยนะครับและเอาสจพ เอากพอเรื่องสินค้าเกษตรเอาไปอยู่ในที่เดียวกันแล้วประชุมครั้งเดียวกันนะครับมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองเวลาในการประชุมเพราะกพอเนี่ยเป็นคณะกรรมการพัฒนาอำเภอเนี่ยมันจะดูในภาพรวมทั้งหมดเลยในเรื่องงานพัฒนาจังหวัดปัญหาต่างๆแต่ถ้าเอาสจพต่างๆมาแล้วเราก็แยกส่วนเอา ในส่วนของสจพก็เซ็นชื่อไปในส่วนของกพอก็เซ็นชื่อไปแต่เอาวาระประชุมมารวมกันแล้วก็มาถกกันซะ เดือนละครั้งเนี่ยผมว่ามันจะได้ประโยชน์ แต่ปัญหาอย่างเช่นพูดฝ่ายเลขาเนี่ยสำคัญใครจะเป็นเลขาใครจะเป็นตัวชงเรื่องตรงด้านเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันในระดับอำเภออีกทีหนึ่งเพราะกรรมการระดับอำเภอมันมีหลายหน่วยที่เข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาประชุมเนี่ยในส่วนของอสรเอ่ยในส่วนของยุติธรรมเอ่ยก็จะเข้ามาประชุมพร้อมกัน เพราะฉะนั้นวันจะยอมเสียเวลาแล้วก็มันจะได้อะไรออกมาอีกเยอะเลย นะครับแต่เลขาเนี่ยท่าน แต่จริงๆคปอเนี่ยปอโสเป็นเลขาอยู่นายอำเภอเป็นประธาน นะครับเดี๋ยวจะให้งบประมาณลงไป ในเรื่องของการขับเคลื่อนจะทำแผนยุทธศาสตร์ของอำเภอนะครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวต่อไปเชิญท่านพัฒนาการจังหวัดเลยครับท่านครับ
จากคณะกรรมการ ระดับจังหวัดทุกท่านนะคะว่าใน4กระบวนงานที่คุณยุทธภูมินำเสนอเมื่อกี้ที่จะขับเคลื่อนในปี57เนี่ยนะคะเรา ในแต่ละกระบวนงานนะคะเราควรจะเพิ่มจะเติม ขั้นตอนวิธีการอย่างไรเพื่อให้มันเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นหรือว่า ในระดับจังหวัดนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่ไม่มีหน่วยงานในระดับพื้นที่นะคะท่านอาจจะเพียงให้ข้อมูลนะคะว่าหน่วยงานของท่านมีโครงการระดับนี้ถ้า เขาเรียกว่าเนี่ย หัวขีปนาวุธนะคะที่จะขับเคลื่อนเนี่ยอยู่ในระดับอำเภอเนี่ยจะประสานตรงในระดับใดตรงไหนนะคะ ในเรื่องการแก้จนแบบบูรณาการจริงๆ พอสิ้นปีนะคะเราก็จะมีการประชุมกันครั้งหนึ่งเพื่อสรุปผลทั้งหมดอย่างปี56ที่ผ่านมานะคะก็มีการประชุมกันครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการระดับจังหวัดหลายท่านนะคะได้นำเสนอว่า ควรจะทำอย่างไรบ้างถ้าจำไม่ผิดนะคะมีท่านสวัสดิการท่านหนึ่งนะคะท่านได้บอกว่าน่าจะเอา ข้อมูลครัวเรือนยากจนเหล่านี้ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยให้ทุกหน่วยงานนะคะเพื่อให้ทุกหน่วยงานเนี่ยได้พิจารณาว่าโครงการของตัวเองตามฟังก์ชันหรือว่าตามที่ได้รับงบจากจังหวัดก็ดีเนี่ยจะไปช่วยสนับสนุนตรงไหนนะคะณวันนั้นนะคะณวันนั้นเนี่ยทางพัฒนาชุมชนเราได้เผยแพร่ข้อมูลอันนี้ทางระบบไอทีนะคะ ก็อาจจะไม่ชัดเจนนักนะคะในวันนี้นะคะเราได้ทำซีดีแจกท่านแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะก็คงขอข้อมูลหรือว่าขอคำแนะนำนะคะ ใน คณะทำงานระดับจังหวัดนะคะว่าแต่ละกระบวนงานทำงานระดับอำเภอซึ่งวันนี้มา คือพนักงานอำเภอนะพูดง่ายๆเนาะที่มาแทนท่านนายอำเภอซึ่งท่านนายอำเภอเป็นคณะทำงานระดับจังหวัดด้วยเนี่ยท่านอาจจะฉายภาพนะคะที่ขับเคลื่อนจริงในระดับพื้นที่นะคะว่าที่คณะทำงานระดับจังหวัดโดยเฉพาะหน่วยงานระดับจังหวัดที่เสนอไปนะคะ เป็นไปได้ไหมหรือจะยังไงนะคะค่ะก็อยากจะให้แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ค่ะ นี้เรามาเริ่มจากกระบวนงานที่1เนาะ นะคะ อันแรกก็คือสร้างความเข้าใจในนโยบายเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาเนาะในระดับจังหวัดเป็นอย่างนี้หรือว่าน่าจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ค่ะขอความคิดเห็นด้วยค่ะ
ครับก่อนเรื่องนิดหนึ่งท่านพัฒนาการครับเดี๋ยวประชุมประจำเดือนเนี่ยเดือนนี้นะครับนอกจากจะมีเรื่องโอท็อปที่ท่านไปที่หลวงพระบางนำเสนอ ให้หัวหน้าส่วนได้รับทราบแล้วเนี่ยอยากจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย ตัวอย่างที่ท่านเอามาฉายเนี่ย เรื่องมันแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยนำเสนอในที่ประชุม ของเรามีตัวอย่างของดอกคำใต้อยู่ กระโปรงเนี่ยนะครับซึ่งมันจะได้เป็นไอเดียส่วนราชการแต่เพราะในวันนั้นเนี่ยที่ประชุมมันเยอะทั้งในอำเภอทั้งส่วนราชการเขาจะได้เกิดไอเดียว่าจะไปลงไปขับเคลื่อนยังไง นะครับถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์ไอ้เจ็ดหัวหอกที่ท่านพูดเนี่ยเจ็ดทหารเสือเนี่ยเพราะมันมีปอาวุโสมันมีปลัดอำเภออยู่แล้วล่ะตรงด้านนั้นเนี่ยจะได้เห็นกระบวนการตรงด้านนี้ว่าไปทำอะไรมันก็จะได้เกิดไอเดียนะครับ เราเอาเข้าประชุมสักหน่อยแล้วท่านก็นำเสนอในภาพสรุปนิดหนึ่งในเรื่องที่เราประชุมวันนี้ นะครับขอบคุณครับเชิญทุกท่านเลยครับอย่างอำเภออย่างเชียงคำเนี่ยอย่างแรงงานเนี่ยขณะนี้เนี่ยแอโกรเนี่ยปิดไปแล้ว400กว่าคน จบเพขณะนี้เชียงคำเครื่องหนังเดิมทีมี300กว่าคน เหลือ200กว่าคนตอนหลังเนี่ยตอนนี้ปิดอีกแล้ว นะครับเนี่ยอย่างเนี้ย อำเภอในอำเภอเชียงคำเนี่ยจะต้องรู้แต่นี่ใคร จะเป็นกลไกให้ทางอำเภอเชียงคำคืออาจจะเป็นกพอเนี่ยรู้ว่าขณะนี้สถานการณ์แรงงานเป็นยังไงปิดยังไงจาก300 บาทหรือจากเหตุผลอะไรเนี่ยท่านสวัสดิ์ท่านรู้ดีอย่างเงี้ยจะทำยังไงจะข้อมูลพวกนี้มันต้องลงไปที่อำเภอให้ในอำเภอให้กรรมการพัฒนาอำเภอรับรู้และช่วยกันขับเคลื่อน ท่านพาณิชย์พยายามเข้าไปช่วยอุ้ม ยังทำเครื่องหนังทางหน่วยงานต่างๆเข้าไปอุ้มไม่อยู่ตอนนี้ไปตัวเองเสียดายท่านเสียดายคนเย็บนะฮะเครื่องจักรดีๆนั่นเลยแล้วคนเย็บเนี่ยฝีมือดีๆ